All New เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูนะครับสำหรับชุดยกเครื่องว่าของคันนี้นะครับว่ามีพิเศษอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับ เผื่อใครนะครับที่อยากจะฟิตเครื่องนะครับ แล้วอยากจะทำตาม step นี้ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้นะ เปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูเลยว่าชุดอะไหล่ all new นะครับสำหรับคันนี้มันมีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าคันนี้มันมีตรงไหนที่พิเศษกว่าคันอื่น เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
นี่ก็คือนะครับอะไหล่ของ All New ที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนแรกนะครับ อาการของคันนี้นะครับที่มาก็คือเราก่อนจะจัดของนะครับ เราก็ต้องถามว่าเฮ้ยคันนี้อ่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ คือรถคันนี้นะครับมันก็เป็นรถนะครับที่มีการไล่ข้างมา แล้วก็มีปัญหานะครับเรื่องความร้อนนะครับ ก็คือเกิดความร้อนเกินครับทำให้ลูกอ่าติดนะครับ พอรื้อออกมาปุ๊บมันก็ปรากฏว่าต้องเปลี่ยนลูกนะครับ เปลี่ยนแหวนแล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝานะครับ ส่วนพวกชาร์ปนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ นี่ก็คือนะครับเป็นลูกสูบของยูโรสี่นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆดูนะครับ เป็นไซส์ standard ซึ่งคันนี้นะครับ มันก็มีอาการติดเล็กน้อยนะครับทำให้เสื้อสูบไม่ได้เป็นรอยมากนะครับ ก็เปลี่ยนแต่ลูก แล้วก็แหวนแล้วก็ชุดประเก็นครับ แต่ทีนี้ไฮไลท์นะครับ วันนี้ก็คือเขาก็ได้ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วพี่มีวิธีแก้ไขยังไงไหมเรื่องระบบความร้อนนะครับ ผมก็เลยนะครับ แนะนำนะครับให้ใส่เป็นวาล์วน้ำนะครับ ที่มีขนาดองศาต่ำกว่าของเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือวาล์วน้ำที่มีขนาด เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ เพื่อแก้อาการเหล่านี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาเราเตือนเพื่อนๆเนี่ยก็ด้วยความหวังดีว่าเฮ้ยถ้าเกิดรถเรามีความร้อนเนี่ย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำที่มีองศาขนาดต่ำกว่าของเดิมนะครับ ก็คือเป็นวาล์วน้ำที่มีขนาด เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ คือตัวนี้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ที่เรียกร้องกันมานะครับ ก็คืออ้าวถามว่านอกจากวาล์วน้ำแล้วจะมีอะไรอีกนะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถเราเองก็ใช้อยู่ก็คือเป็นปั๊มน้ำเทพนะครับ ผมเรียกว่าปั๊มน้ำเทพนะครับ ปั๊มน้ำที่เป็นใบสเตนเลสแล้วก็เป็นรูปทรงกรวยนะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมก็คือเพิ่มการหมุนเวียนของน้ำได้ดีขึ้นกว่าของเดิมนะครับ เพราะว่ารถแข่งคันที่เราใช้อยู่นะครับ เราก็ใช้เป็นตัวนี้ อะไรที่ดีก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เราก็บอกให้นะครับถ้าเกิดคนไหนอยากจะทำตามเราก็จัดให้นะครับ ไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงนี้นะครับ ก็เอามาให้แค่เพื่อนๆดูเฉยๆว่า เอ้ย ถ้ามีความร้อนเกิดปัญหาความร้อนปุ๊บนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็ต้องอย่างนี้เลยครับ โดนทั้งลูก โดนทั้งแหวนอย่างนี้นะครับ สู้เรามาเปลี่ยนแค่ชุดนี้นะครับ อยู่ข้างนอกมันก็ไม่ต้องมาเสียอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้อะไรตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้ก่อนนะครับ จะได้หายสงสัยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากครับ